วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จออกณบริเวณหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงบาตรพระสงฆ์อุทิศถวายพระบูรพาจารย์อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กับทั้งเพื่อความสวัสดีของประเทศชาติเนื่องในวาระแปดปีนับแต่พระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช จากนั้นเสด็จไปทรงสักการะปูชนียสถานต่างๆในพระอารามได้แก่พระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ พระพุทธรูปนาคปรกศิลาภายในพระเจดีย์พระอนุสาวรีย์บรรจุพระสรีรางคารพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธจารย์ เจ้าอาวาสยุคที่หนึ่งพระรูปและพระอนุสาวรีย์บรรจุพระสรีรางคารพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเจ้าอาวาสยุคที่สองพระรูปบรรจุพระสรีรางคารสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เจ้าอาวาสยุคที่สี่สรีรางคารพระศาสนโสพลภานโกเจ้าอาวาสยุคที่สามและสรีรางคารสมเด็จพระพุทธปาพจนบดีเจ้าอาวาสยุคที่ห้า